สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ ทาง ไอ เอ็ม ดี World Competitiveness Center นะครับ มีสำนักงานใหญ่ที่เมืองโลซานสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้ทำรายงานจัดอันดับนะครับ ranking ของประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันด้านดิจิทัลนะครับ ปรากฏว่าประเทศไทยได้ ranking อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับ อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยปรากฏว่าสิงคโปร์เนี่ยนะครับมาเบอร์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตามมาด้วย สวีเดน สหรัฐ ฟินแลนด์ เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ ฮ่องกง และก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยปรากฏว่าสิงคโปร์มาอันดับหนึ่ง มาเลเซียอันดับสอง ไทยอันดับสามนะครับ ฟิลิปปินส์อันดับสี่ อินโดนีเซียอันดับห้า และก็เวียดนามอันดับหกนะครับ ranking ของจีนและก็อินเดียไม่ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าทั้งสองประเทศเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันทางด้านดิจิทัลสูง แต่เนื่องจากว่ามีความเหลื่อมล้ำสูงนะครับ จีนได้ ranking อันดับ สามสิบเอ็ด ส่วนอินเดียได้ ห้าสิบเอ็ด ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงครับ